Chippo หนึ่งเก้าสาม ตอนเลิกกันเถอะ Ep สอง ความเดิมจากตอนที่แล้ว กล้ามกับจ๋าทะเลาะกันรุนแรงจนต้องเลิกกัน และเมื่อกล้ามสำนึกผิดได้จะกลับไปง้อขอคืนดี ก็พบว่าจ๋าได้อยู่กับผู้ชายคนใหม่
เงียบ เงียบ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  เงียบเงียบ
เป็นไงละมึงอร่อยไหมนี่จะกินวันเดียวให้หมดสามลูกเลยเหรอวะ
เออดิในเมื่อเจ้าตัวเขาไม่เอาใช่ไหมกูก็จะกินให้ตายไปข้างเลย
เอาไปแบ่งคนอื่นเขามั่งก็ได้นะ
บอบอบอไม่เอาแม่ใครทั้งนั้นนี่คือทุเรียนแห่งความโสดงำ งับงับงับ
เฮ้ยแล้วทำไมต้องมากินบ้านกูด้วยวะแรกๆมันก็หอมดีนะแต่ตอนนี้จมูกกูตันหมดแล้วกลิ่นตลบอบอวนในบ้านจนเคียวโกะอยู่ไม่ได้อะ
อะไรนี่ทุเรียนนะเว้ยเคียวโกะไม่รู้จักของดีเหรอ
ไอ้บ้าเคียวโกะเป็นแมว
อ้าวแล้วแมวไม่กินทุเรียนเหรอวะ
เห็นบางตัวกินอยู่นะแต่เคียวโกะไม่กินไงยิ่งแมวบางตัวนะอ้วกแตกเลยอะ
โอ้ยโยงกูก็เริ่มกินไม่ไหวละช่วยกูกินหน่อยดิ
ขอผ่านตอนนี้กูจุกกลิ่นแล้ว
ตลกแค่กลิ่นมันจะไปจุกได้ไงอ้าวรับนะ
โอ้ยก็กูบอกว่าไม่กินแล้วทีนี้มึงจะเอาไงต่อ
แมวไงทั้งนั้นนะกูจะมาอยู่บ้านมึง
เฮ้ยไม่ได้กูชอบความเป็นส่วนตัวมึงไม่คิดจะไปดูเลยเหรอว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
ก็คงจะเป็นแฟนใหม่นั่นแหละ
เฮ้ยกรามกูว่ามันไม่เครือว่ะเพิ่งเลิกกันไม่กี่ชั่วโมงมีแฟนใหม่แหละกูว่าจ๋าไม่ใช่คนใจง่าย
อะไรที่ทำให้มึงคิดแบบนั้น
ก็ผู้ชายไม่ได้เรื่องอย่างมึงอ่ะถ้าจ๋าเขาอยากมีแฟนใหม่เขามีไปนานแล้วเว้ยไม่ต้องมารอให้เลิกกันแบบนี้หรอก
นี่ชมหรือด่า
ชมจ๋าและด่ามึง ให้กลางกูสงสัย
มึงสงสัยว่ากูชอบผู้ชายใช่ไหมถ้ามึงเข้ามาใกล้กว่านี้กูต่อย
โถ่ไอ้บ้าคิดมากกูผู้ชายเต็มตัวของกูใหญ่กว่ามึงอีก
อ้าวแล้วงั้นสงสัยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงไม่คิดเหรอว่าจ๋ากำลังโดนผู้ชายหลอก
ให้โยมมืออะไรอะไรมาพูด
โอ้โหลิ้นพันกันเชียวนะมึงนี่แปลว่ามึงเป็นห่วงเขามากเลยอะ
เป็นห่วงดีว่ามึงพูดเรื่องอันตรายออกมาซะได้
เออถึงจะเลิกกันแล้วมึงต้องไปตรวจสอบไทยนั่นมาหลอกจ๋านะมึงจัดการเลย
จัดการยังไง
ถามได้ก็ยึดตำแหน่งคืนดีวะตำแหน่งสุดที่รัก
จ๋า
ตัดภาพมาที่จอร์จ
ตัดข้ามาที่ข้าทำไมวะข้าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ซะหน่อย อ๋อสงสัยจะเกี่ยวละเฮ้ยเป็ดเป็นไรลุงจูดจอร์ด ครับลุงจอร์ดเป็นไรมาทำไมทำหน้างั้นน่ะพ่อแม่ผมเลิกกันครับเออก็พอได้ยินมาอยู่แล้วแม่ก็มีพ่อใหม่อันนี้ก็ได้ยินมาเหมือนกันแล้วพ่อใหม่เป็นไงบ้างดีไหมดีมากเลยครับเออก็ดีแล้วเนี่ยทำไมถึงทำหน้างั้นล่ะดีก็จริงแต่ก็เป็นแค่คนอื่นสำหรับผมอ่ะผมคิดถึงพ่อคิดถึงไอ้กล้ามเหรอไหนบอกลุงหน่อยดิว่าไอ้กล้ามมันมีดียังไงให้คิดถึงเนี่ยพ่อเป็นคนตลกแล้วอะไรอีกหมดแล้ว เฮ้ยข้อดีมันมีแค่นี้เองเหรอแล้วพ่อใหม่ไม่ตลกหรือไงไม่อ่ะพ่อใหม่เป็นคนดีมากเออเองนี่ก็แปลกเนาะชอบอยู่กับคนตลกมากกว่าคนดีมันต่างกันนะลุงจูดจอร์ด คนดีทำให้สบายใจแต่คนตลกทำให้ผมยิ้มและหัวเราะลุงก็เป็นคนตลกนะ ลุงจอร์จตลกคนละแบบกับพ่ออะ คนละแบบยังไง เหลามาสิ พ่อผมเป็นคนตลกแดก ส่วนลุงเป็น Animal Joke Animal Joke นี่มันอะไร ตลกสัตว์ นี่ชมหรือด่าเดาไม่ออก จริงๆแล้วพ่อใหม่อาจจะเป็นคนตลกก็ได้ แต่ว่ายังไม่แสดงออก ลองไปบอกให้เขาเล่นตลกให้ดูดิ มันจะได้เรื่องเหรอครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้ ขอบคุณครับลุงจูด จอร์ด อ้าวปกโป๊ก
จะไปไหนกันเนี่ย
มาหาวัตถุดิบไปทำอาหารครับ
โหพี่จ๋านี่แฟนใหม่เหรอ
เออใช่แล้วเป็นไง
หน้าตาดีน่ากินน่ะ
ใช่หน้าตาดีมากเลย เป็นคนดีด้วยนะ
ดีกว่า เฮ้ยไม่ได้สิ เราไม่ควรเปรียบเทียบแฟนใหม่กับแฟนเก่าให้เขาฟัง แล้วชื่ออะไรเหรอแฟนใหม่อ่ะ
อ๋อผมชื่อเท่ครับ
ไอ้ยะทั้งชื่อทั้งรูปลักษณ์เข้ากันมากเลยอ่ะ ขอยืมไปควงสักวันได้ป่ะ
ไม่ได้หรอกครับมันไม่ดี
ไม่ดียังไงหรอ
มันผิดศีลแล้วก็จะเป็นการทำลายน้ำใจแฟนด้วยครับ
โอ้ยโย คนดีจริงๆว่ะ
อย่าพูดคำว่าวาสิครับมันไม่เพราะ
เอาโทษทีโทษที
เวลาขอโทษต้องพูดให้เต็มคำครับถ้าพูดว่าโทษทีมันดูไม่ค่อยจริงใจ
ฮะ งั้นขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้โห อะไรมารยาทจะเป๊ะขนาดนี้เนี่ย
จ๋าครับเดี๋ยวผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับค่ะ เอามือออกไปด้วยค่ะอ่ะขอโทษครับเดี๋ยวผมมานะครับ
โห เป็นไงล่ะพี่ มีความสุขดีไหม
ก็โอเคนะเขาเป็นคนดี
แล้วคิดถึงพี่กล้าไหม อุ้ย โทษทีหนูเผลอถาม ไม่ต้องตอบก็ได้นะพี่
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกโป๊โป๊
โอเค งั้นถามเลยแล้วกัน ยังรักพี่กล้ามอยู่ไหม
ไม่ขอตอบ
คิดถึงไหม
ไม่ตอบ
สรุปคือถามได้แต่ไม่ตอบ
ตอบเฉพาะสิ่งที่อยากตอบจะถามอะไรทะลึ่งทะลึ่งใช่ไหม
ใช่แล้ว
ได้ถามมาสิ
ทำภารกิจฟิชโชกันหรือยัง
ไม่บอก
นั่นไงหนูว่าแล้ว ถามอะไรก็ไม่ตอบ แล้วเป็ดว่าไงบ้างพี่เรื่องพ่อใหม่
ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบมั้ง
เอานะอีกหน่อยก็คงชอบตามแม่เองแหละ
ก็ไม่รู้สินะแล้วปอปอคิดว่าไงอ่ะ
เอาความจริงเลยไหม
ใช่ไม่ต้องเกรงใจ
หนูไม่ชอบผู้ชายคนนี้
ว่าแล้ว
อ้าวพี่รู้เหรอ แล้วรู้เปล่าว่าทำไม
เหลามาสิ
หนูว่าเขาดูเป็นคนซีเรียสกับชีวิตมากเกินไป ไปขุดมาจากไหนเนี่ยถามจริง
โบแนะนำมา
โบมันเป็นคนชอบเที่ยวผับเที่ยวบาร์นี่ แปลว่าคนที่โบแนะนำก็ต้องมาจากแถวนั้นนะดิ เออพี่จ๋า
ว่าไง
ยังไงก็ระวังตัวด้วยนะพี่
ไม่ต้องห่วงอย่างเมื่อกี้เธอสงสัยใช่ไหมว่าได้ทำภารกิจฟิชโชกันหรือเปล่า
อ่าใช่
พี่ไม่ให้เขาแตะต้องตัวเลยเพราะพี่ห่วงเนื้อห่วงตัวมาก
เฮ้ยจริงเหรอพี่ แล้วเขาไม่ว่าอะไรเหรอคนอยู่ด้วยกัน
เขาไม่กล้าว่าอะไรหรอกเพราะพี่นอนกอดสมเด็จ เอ เค ทุกวัน
สมเด็จ เอ เค นี่ใช้ปืนปะ
ถูกต้อง เฮ้ยโยงมันจะดีเหรอวะ บอกให้กูมาดูว่าผู้ชายคนใหม่เขาเป็นยังไงแต่เข้ามาถึงในบ้านเลยเนี่ยนะ
ถ้ามึงไปแอบมองเขาข้างนอกมึงก็เป็นโรคจิตเลยดิ เข้ามาคุยเลยไม่เป็นไรหรอก ใช่พี่เรามาดี
มากันเป็นกลุ่มอย่างนี้มันดูมาดีตรงไหนเนี่ย
โอ้ยกล้ามมึงก็คิดมาก เขาไม่คิดหรอกว่ามาร้ายน่ะ พวกเราก็คนกันเองทั้งนั้น
ใจสั่นยังไงก็ไม่รู้อ่ะต้องมาเจอกับแฟนใหม่เขา
คิดซะว่ามาร่วมยินดีกับเขาก็ได้
อ้าวสวัสดีครับ โอ้โหมาทำไมกันเยอะแยะ กล้าม จ๋า กูไม่อยากอยู่แล้วกูอยากกลับบ้าน
ก็เนี่ยบ้านมึง
แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วกูทำใจไม่ได้
อยู่ต่ออีกหน่อยเถอะพี่ถือซะว่ามาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกัน
กูปวดหัวใจพากูออกไปจากที่นี่เหอะ
เฮ้ยเอาไงดีวะเออก็ได้ไปกูสงสารมึงว่ะ
มีอะไรหรือเปล่ากล้ามคือว่าเราลืมของอ่ะอ่าไม่มีอะไรแล้วเรากลับดีกว่า กลับมาแล้วครับพ่อ ว่าไงครับเป็ดลูกรัก เออผมหมายถึงพ่อกล้ามครับ ลูกพ่อเป็นไงสบายดีไหมก็สบายดีครับโอ้ยปวดใจ
เอาอะไรของมึงเนี่ย
เป็ดครับเจอผู้ใหญ่เราต้องทำยังไงอ๋อครับขอโทษครับสวัสดีครับพ่อกล้ามสวัสดีครับครูโย่งสวัสดีครับลุงปกโป๊กสวัสดีครับแม่สวัสดีครับพ่อเท่
โอ้โหกูเหนื่อยแทนมารยาทดีมันก็ใช่นะแต่นี่มันได้เป็ดจริงปะเนี่ย
ไม่สวัสดีปีใหม่แล้วเหรอไม่ได้ครับพ่อเท่บอกว่ามันไม่ดีโอ้โหขนาดนั้นนี่จ๋าเธอไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอที่ลูกเปลี่ยนไปแบบเนี้ยก็รู้สึกอยู่แต่ก็ดีขึ้นใช่ไหมอะไรดีมารยาท เป็ดลูกมีความสุขดีแน่นะก็ ไม่รู้จะบอกยังไงบอกตรงๆมาเลยกับพ่อน่ะนี่พ่อนะไม่ใช่หมาที่ไหน เปรียบตัวเองซะสูงส่งเลย โอ้ยพ่อผมล้อเล่นไอเด็กสเปดพูดจาอะไรกันไม่ได้เรื่องเลยคุณก็พูดกับเด็กไม่เพราะเป็ดก็ไม่มีสัมมาคารวะเลยนะ อะไรของมึงเนี่ยก็แค่เล่นกัน
เฮ้ยกล้ามเอาเลยเอาเลยเหมือนพี่โยงกำลังสนุกอ่ะเออสนุกดี
ไอ้โยงจ๋าเธอคิดดีแล้วเหรอที่จะอยู่กับผู้ชายแบบเนี้ยไม่ได้คิด เอ้าคืออะไรวะไหนบอกมาดิไอ้นั่นมีอะไรดีกว่าเราตรงไหน
โอ้โหไอ้กล้ามมึงยังจะกล้าถาม
อ้าวมึงไม่ได้ทีมเดียวกับกูเหรอ
กูทีมเดียวกับมึง
ถ้าพูดถึงว่ามีอะไรดีกว่าก็โคตรเยอะอะ
เป็นไงล่ะเพื่อนอึ้งไหม
ที่จริงก็รู้อยู่แล้วแหละว่าไม่มีอะไรสู้ได้พ่อมีสิ่งที่เหนือกว่าเขาอยู่นะจริงเหรอเป็ดแล้วมันคืออะไรพ่อเป็นคนตลก ไอโยงกูควรจะดีใจหรือร้องไห้ดี
ควรทำทั้งสองอย่างพร้อมกัน
ดีใจจุงเบยและที่สำคัญผมรักพ่อจริงเหรอลูกจริงที่สุดพ่อก็รักลูกนะแต่เสียดายที่แม่เขาก็ไม่ได้รักพ่อไม่จริงหรอกพ่อแม่รักพ่อเฮ้เป็ดพูดอะไรเป็ดหุบปากคืออะไรอ่ะ
เอาแล้ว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 
แม่นอนร้องไห้คิดถึงพ่อด้วยแหละเป็ดฮะแล้วไม่ได้นอนกับแฟนใหม่เหรอแม่นอนกอดสมเด็จเอเคแม่ไม่ยอมให้ใครมาแตะต้องตัวเลยเฮ้ยเป็ดพ่อพ่อทำไมทำงั้นน่ะเธอยังรักเราอยู่เหรอเฮ้ยไม่รักกูเกลียดแม่ เกลียด แม่อย่าดื้อดิเกลียด ถามครั้งสุดท้ายรัก จ๋า
อะฮิ
เออก็ได้ฉันรักเธอคิดถึงด้วยฮ่า
ยินดีด้วยกล้าม
กูช็อก
พวกเราออกไปกันเถอะให้ครอบครัวเขาเคลียร์กัน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไปกันเถอะที่รักอย่ามาขวางเขา
ปล่อย ปล่อยผม จ๋าที่พูดมาเนี่ยจริงใช่ไหม เออ จริง ผมบอกแล้ว ผมรู้ผมเห็นทุกอย่าง งั้นเราคืนดีกันนะ เขาขอโทษ เออ ก็ได้ อย่าทำแบบนี้อีกนะ เข้าใจแล้วจ้ะ แล้วไหนทุเรียนที่ซื้อมาฝากอ่ะ อ๋อ อยู่ในท้อง กินหมดละ เกลียด เราเลิกกันเถอะ
รู้หรือไม่ทุเรียนพันธุ์ที่ราคาแพงที่สุดคือทุเรียนนนท์มีราคากิโลละ ห้าพัน จนถึงกิโลละ ห้าหมื่น บาท